กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ชอบเล่น Roblox วันนี้ผมจะมารวบรวมข้อมูลของผีทุกตัวในเกมรถไฟสายมรณะ จะมีผีตัวไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ ตัวที่หนึ่งซอมบี้เป็นผีประเภททั่วไปที่เราเจอได้ตามสถานที่ต่างๆ หรือเวลากลางคืนมันก็จะโผล่ออกมา พลังโจมตีอยู่ที่ สิบห้า เลือดอยู่ที่ หนึ่งร้อย นั่นเอง ตัวที่สอง Runner Zombie หรือบางคนอาจจะเรียกว่าซอมบี้โมโห ซอมบี้น่าโกรธ พลังโจมตีอยู่ที่ สิบห้า เท่ากัน แต่ตัวนี้วิ่งเร็วกว่า ตัวที่แล้วระดับการวิ่งอยู่ที่ สิบห้า แต่ตัวนี้ระดับการวิ่งอยู่ที่ ยี่สิบห้า ส่วนเลือดของมันเนี่ยก็เท่ากับซอมบี้ตัวเมื่อตะกี้เลย หนึ่งร้อย เท่ากัน วิธีการเจอก็เหมือนกันเลย สุ่มเจอ มันอาจจะโผล่มาแบบซอมบี้ปกติหรือซอมบี้วิ่งก็ได้ ตัวที่สาม Banker Zombie เป็นผีประเภทพิเศษ ตัวนี้จะเจอได้ตามหมู่บ้านที่มีแบงค์หรือธนาคารเท่านั้น พลังโจมตีต่างๆเนี่ยก็จะเหมือนซอมบี้ก่อนหน้านี้เลย ตัวที่สี่ Iron Zombie โอกาสเจอแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเจอตามหมู่บ้านเท่านั้น ความพิเศษของมันคือมีเกราะสวมใส่ป้องกันลูกกระสุน มันจะไม่กลัวปืนแต่อย่างใด แต่มันจะแพ้พวกเป็นอย่างมาก เพราะเมื่อตีไปแล้วจะเกิดอาการสตันบ่อยขึ้นนั่นเอง ตัวที่ห้า ไดนาไมต์ซอมบี้ เป็นผีถือระเบิด damage ไม่แน่นอน รู้แค่ว่า one hit kill ถ้าคุณโดนม่องเท่งแน่ๆ แต่ตัวเนี้ยจะวิ่งไวกว่าซอมบี้ปกติ คือมันวิ่งอยู่ที่ระดับ ยี่สิบห้า การเจอเนี่ยก็โผล่มาแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของสถานที่ต่างๆ หรือสเตอร์ลิงนะครับ เป็นหมู่บ้านที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ มันจะมีเหมืองอยู่ ซอมบี้ตัวนี้ก็จะปรากฏออกมาบ่อยขึ้นนั่นเอง ตัวที่หก Sheriff Zombie หรือตำรวจนั่นเองครับ เป็นผีที่ถูกเพิ่มขึ้นมาใหม่ โอกาสเจอ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อหมู่บ้านเท่านั้น หรือเจอมากขึ้นในเมืองสเตอร์ลิงนะครับ เจ้าตัวเนี้ยมันจะใช้ปืนได้นะครับ วิ่งไวกว่าซอมบี้ปกติแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ส่วน damage เนี่ยยังไม่เป็นที่แน่นอนแต่ผมคาดเดาว่ามันน่าจะทำ damage เท่ากับโจรทั่วไปนั่นแหละ ตัวที่เจ็ด ทหารซอมบี้ เจ้าตัวนี้จะวิ่งไวอยู่ที่ระดับ ยี่สิบห้า โผล่ออกมาแค่ป้อมปราการเท่านั้น ส่วน damage ของมันเนี่ยไม่มีที่สิ้นสุด ไม่ใช่เดาไม่ได้นะ ไม่มีที่สิ้นสุด มันอาจจะแรงหรือเบาเราไม่สามารถคาดเดาได้ ถ้าปล่อยไว้นานๆบอกเลยมีม่องเท่ง ตัวที่แปด กัปตันพีสกอต มันเหมือนซอมบี้แหละ แต่ก็คล้ายๆนะ damage อยู่ที่ ยี่สิบห้า และก็วิ่งอยู่ที่ระดับ สิบหก ความพิเศษของมันเนี่ย คุณจะเจอได้แค่ป้อมปราการเท่านั้น และมันจะคอย spawn ซอมบี้ทหารต่างๆออกมาโจมตีคุณเป็น wave wave ตัวที่เก้า Lab Zombie เป็นผีชนิดพิเศษที่เรานั้นจะต้องทำ quest ใน Tesla Lab เท่านั้น มันจะโผล่ออกมาในรูปร่างของ runner ซอมบี้แต่สวมใส่เสื้อแลบตัวที่สิบ แวมไพร์เลือดอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ damage อยู่ที่ สิบห้า ระดับความไวอยู่ที่ สิบหก ดูแล้วก็เหมือนจะไม่ต่างจากซอมบี้ แต่ความพิเศษของมันคือ มันนั้นสามารถ teleport หรือ warp ได้ อาจจะไปโผล่ข้างหลังหรือข้างหน้าตอนไหนก็ได้หมด ดังนั้นควรจะระวังให้ดี ปืนที่ผมแนะนำให้ใช้เวลาเจอเจ้าแวมไพร์เนี่ยคือไรเฟิลและก็ shotgun เพราะสองกระบอกนี้มีการทำลายล้างที่สูง ตัวที่ สิบเอ็ด Wolf หรือหมาป่า เจ้าตัวนี้มันจะ spawn ตามสถานที่ต่างๆ ภายในเกมส่วนไหนก็ได้ เวลาที่โผล่มาจะโผล่ทีละ สองถึงห้า ตัว มักจะอยู่เป็นกลุ่ม วิ่งเร็วมากเกือบจะเท่าม้า ส่วนเลือดและพลังโจมตีก็เท่ากับซอมบี้ปกติเลย ใน patch ล่าสุดเนี่ยเราสามารถจับมันมาเลี้ยงได้ด้วยเพื่อใช้เป็นลูกสมุนต่อสู้กับศัตรูตัวอื่นๆ ตัวที่ สิบสอง Werewolf ตัวนี้โหดมาก เลือดอยู่ที่ ห้าร้อย damage สี่สิบ ระดับการวิ่งอยู่ที่ ยี่สิบห้า ปรากฏตัวทุกครั้งที่มี full moon หรือพระจันทร์เต็มดวง หรืออีกที่หนึ่งที่เราอาจจะเจอได้ก็คือ ปราสาทของแวมไพร์ แต่สิ่งที่พิเศษของมันเนี่ยนอกจากจะโหดแล้ว มันมีโอกาสที่ตอนคุณไปเจอหมาป่าเนี่ย มีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่หมาป่าที่คุณเจอนั้นจะกลายเป็น werewolf ในเวลากลางวันด้วยเช่นกัน ดังนั้นโปรดระวังให้ดี วิ่งให้ไวหากเจอ werewolf ปืนที่ผมแนะนำให้ใช้คือ shotgun และไรเฟิล ถ้าเล่นเป็นสาย Survivalist จะดีมาก เพราะ shotgun จะทำ damage ได้มากขึ้นนั่นเอง ตัวที่ สิบสาม Skeleton หรือผีโครงกระดูก เลือดอยู่ที่ หนึ่งร้อย แต่ยังไม่เป็นที่แน่นอน เพราะว่ายังเป็นตัว beta อยู่ ส่วน damage เนี่ย ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ ความพิเศษของมันจะถือที่ขุดแร่ ไอ้ตรงเนี้ยอันตราย เพราะมันจะเจาะเกาะได้ดี โผล่มาแค่เหมืองที่อยู่หลังหมู่บ้านของสเตอร์ลิงเท่านั้น หรืออาจจะไม่โผล่มาเลย เพราะมันยังเป็นแค่ตัวทดลองอยู่ ตัวที่ สิบสี่ เป็นบอสของเกม นิโคลัสเทสลา จริงๆมันไม่ได้ชื่อนี้ ในเกมมันชื่อนิโคลาเทสลา เออ ชื่อมันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ เอาเป็นว่ารู้ๆกันนะนะ เลือดอยู่ที่ ห้าพัน damage อยู่ที่ หนึ่งร้อย ระดับการวิ่งอยู่ที่ ยี่สิบห้า ไวโคตรๆ วิธีเจอจะมีอยู่ สอง แบบ แบบที่หนึ่งเราจะต้องไปปลดแลบทำ quest ให้เรียบร้อย เจ้าบอสตัวนี้จะวิ่งหนีไปและโผล่ออกมาสู้อีกครั้งหนึ่งตอนจบเกมนั่นเอง ถ้าคุณปราบมันได้คุณจะได้รับถ้วยรางวัล สิ่งที่ผมแนะนำให้ปราบบอสตัวนี้ก็คือปืนสายฟ้าที่ได้จาก quest บอสดังกล่าว หรือใช้ไม้กางเขนรัวๆใส่มันก็มีโอกาสจะปราบได้สูง หรือถ้าเล่นเป็นสาย Survivalist ช่างหัวมันสิ่งที่ผมได้พูดก่อนหน้า ใช้ปืนลูกซองยัดใส่หัวรัวๆ ก็ชนะได้ง่ายเช่นกัน และก็มาสู่ตัวสุดท้ายของเกมนี้ก็คือเจ้าคาวบอยนั่นเอง มันไม่ใช่ผี แต่ผมใส่มาเพราะว่าถ้าจะแยกเดี่ยวเป็นศัตรูประเภทปกติเนี่ย ก็คงจะไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่ เพราะทั้งเกมก็มีอยู่ตัวเดียวนั่นแหละที่มันปกตินะ damage อยู่ที่ สามสิบถึงหนึ่งร้อย ถ้ามันถือปืนอาจจะมากกว่านี้นะครับ เออ บางตัวอาจจะไม่ได้ถือปืนที่โหดมาก ถือปืนลูกโม่เนี่ยก็ไม่ค่อยจะแรงเท่าไหร่ damage อยู่ที่ สามสิบ เลือดเนี่ยก็ปกติเลย หนึ่งร้อย ส่วนระดับการวิ่งเนี่ยถ้าเกิดว่ามันตกจากม้าจะอยู่แค่ ห้า ถ้ามันมีม้าจะวิ่งอยู่ที่ สามสิบ คือไวมากๆ ไวโคตรๆ มักปรากฏตัวออกมา หนึ่งถึงเจ็ด ตัวนะครับ แบบกลุ่ม เราจะเจอได้ตามสถานที่ต่างๆ ตัวมันเนี่ยจะมี Outlaw Camp ด้วยนะครับ หรือแคมป์ของโจร แล้วก็ในด่านสุดท้ายเราก็จะเจอพวกมันนะครับ เป็นเมืองโจรนั่นเองที่มันได้บุกยึดไปแล้ว จบไปแล้วนะครับ กับข้อมูลของผีทุกตัวในเกมรถไฟสายมรณะ เพื่อนๆรู้สึกอย่างไรกันบ้างกับเกมนี้ โดยส่วนตัวนะครับ ผมเนี่ยได้เล่นมาแล้ว ผมก็รู้สึกได้ว่าตัวเกมมันดีนะ มันสนุก แต่ถ้าเล่นกันไปนานๆเนี่ยบางทีมันก็ชวนเบื่อได้ เนื่องจากว่าตัวเกมเนี่ยเมื่อเราปลดหลายๆอย่างไปแล้วนะครับ เช่นอาชีพ หรืออย่างอื่นเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรให้ทำนอกจาก speedrun วนไปวนมานะครับผม หรือท้าทายพาคนใหม่ๆเข้ามาเล่นอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ตัวเกมอาจจะต้องแก้ไขในอนาคต การที่เขาเพิ่ม quest ของเมืองสเตอร์ลิงเข้ามาเพื่อให้ทำปริศนาเนี่ย ตรงนี้ถือว่าสร้างสรรค์นะครับ เพราะเกมนี้มันขาดไอในหมวดของปริศนาอยู่พอสมควรเลย อีกอย่างหนึ่งที่ผมขอชมเลยนะครับสำหรับการอัปเดตครั้งนี้ของเกมเนี่ย เรื่องของอาชีพนักขุดเหมืองนะครับ สมนักขุดเหมืองสักที จากที่แต่ก่อนนะครับ อาชีพเนี้ยมันก็จะมีแค่แร่สองก้อนกับที่ขุดเหมืองใช่ไหมครับผม pickaxe อะนะ พอมาอัปเดตใหม่เนี่ยมันก็จะมีแร่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทอง เงินแล้วก็ถ่านนะครับ ให้เราขุดตามสถานที่ที่เราผ่านไปทำให้เรานั้นไม่ต้องไปหาซื้อ หรือต้องรอแต่ซอมบี้อย่างเดียว ประมาณว่าถ้ามีอาชีพนี้อยู่ในปาร์ตี้ คุณก็จะเล่นเกมได้ง่ายขึ้น ระหว่างอยู่บนรถไฟนั่นเองครับ โอเคสำหรับวันนี้ bye bye ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า จุบุจุบุ